ชีวิตป่า ตอน ชั้นเชิงการหนี สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกเรื่องเล่าของคนเดินป่า การหนีของสัตว์ป่าที่โดนหมาพรานไล่ล่า ถ้าเป็นประเภทที่ปีนต้นไม้ไม่ได้ ก็จะหนีง่ายหน่อย พูดถึงสัตว์ต่อสัตว์ไม่นับคน สัตว์ที่ปีนต้นไม้ไม่ได้ ก็จะรอดเป็นพวกแรก สัตว์ปีกก็ง่ายต่อการหนี เพราะบินได้ สำหรับสัตว์ที่ต้องหนีทางภาคพื้นดินบางประเภท ก็อาศัยการหนีเข้าโพรงเข้ารู เช่นลิง หรือหนูริง เม่น หอน พวกนิ่ม หรือลิ่น ก็หนีเข้ารู และปีนต้นไม้ไม่ได้ด้วย พวกชะมดและแมวดาว ก็จะอาศัยใช้รู หรือโพรงในการหนีและซ่อนตัว ก็จะเหลือสัตว์ที่ใช้ความเร็วในการหนีหมา เช่น หมูป่าใช้ความเร็ว และการสู้กลับ ใช้ความเร็วที่เหนือกว่า และความคุ้นเคยกับภูมิประเทศ เพื่อให้รอดจากหมา ส่วนเก้งหรือฟาน ความเร็วต้นอาจจะเหนือกว่าหมา แต่ถ้าไล่กันไปยาวๆ มีโอกาสเสร็จหมาได้มาก เพราะความเร็วระหว่างเก้งกับหมาสูสีกันมาก แต่เก้งก็ยังมีความได้เปรียบ ตรงที่กระโดดได้สูง และกระโดดได้ไกลมาก และเก้งยังมีชั้นเชิงการหนีที่แยบยลมาก จนหมาจะต้องหลงกลทุกตัว ผมจะเล่าถึงครั้งล่าสุดที่เจอเก้ง แล้วเก้งก็หนีหมาไปได้ เพราะชั้นเชิงแบบเดิมๆ หัวค่ำวันนั้น คู่หูขึ้นมาหาผมที่กระท่อม พร้อมปืนแก๊ปยาวอาวุธคู่มือ มาถึงก็ชวนผมไปส่องต้นมะขามป้อม ที่หัวไร่เก่าของคู่หู คู่หูบอกว่าเมื่อหลายวันก่อน ผ่านมาลงต้นมะขามป้อม เจอกระจงแตกหนีไป บริเวณใต้ต้นมะขามป้อม ผมก็ตกลงจะไปส่องด้วยกัน คู่หูก็ออกล่วงหน้าไปก่อน พอผมจะเตรียมตัวเสร็จ แสงไฟของคู่หูก็ลับตาไปแล้ว ทางขึ้นไปไร่เก่าของคู่หู จะต้องผ่านสวน ผมขึ้นเขาไป เดินสักกว่านาทีก็ถึง พอพ้นเขตสวนออกมา ผมก็แวะเข้าไปส่องเวิ้งป่าไผ่บง ซึ่งมีต้นมะขามป้อมซ่อนอยู่ต้นหนึ่ง ยังไม่ทันจะถึงต้นมะขามป้อม เสียงหมาเห่าจากด้านบนเขา ตรงกับผมพอดี เสียงเห่าพร้อมเสียงวิ่งไล่ลงเขา เสียงเหยียบใบไม้แห้งดังกราวๆ พอส่องไฟขึ้นไป เห็นเก้งหนุ่มเขายาว ในแสงไฟตัวสีแดงก่ำ กำลังควบกระโจนลงเขามา ที่ไล่หลังเก้งมาติดๆคือเจ้าดรีม หมาของคู่หู จังหวะนั้นผมก็พร้อมที่จะยิงแล้ว แต่ติดที่เจ้าดรีมมันมาอยู่ในแนวเดียวกันกับเก้งพอดี พอเก้งเห็นไฟจึงเลี้ยวเลียบเขาไป เจ้ารีมก็เห่าไล่ตามไปติดๆผมจึงขยับเปลี่ยนจุดมาอีกนิด รอฟังเสียง เพราะเชิงการหนีของเก้งที่โดนหมาไล่ตาม มันจะต้องมาที่แนวเดิมอีกรอบ และแล้วเสียงเห่าก็ใกล้เข้ามาจากด้านบนที่เดิม พร้อมกับเสียงวิ่งของเก้งที่เร่งสปีดเต็มเหนียวนำหน้าหมามา ก็เห็นมันลงมาที่ช่องเดิม แต่รอบนี้ความเร็วมันเพิ่มขึ้นมาก เห็นผ่านระหว่างช่องกอไผ่บงไม่กี่แวบ ก็ลับตาไปอีก ไม่ทันได้ยิง เพราะรอบนี้มันวิ่งเร็ว จนส่องไฟตามแทบไม่ทัน และทิ้งระยะห่างจากเจ้ารีมเป็น10 เมตร โอกาสหมดไปแล้วไม่มีหวังที่มันจะมาแนวเดิมเป็นรอบที่3เพราะรอบนี้มันทิ้งระยะห่างจากหมามาก คงกระโดดออกจากวง ที่มันวิ่งลวงไว้ไปแล้ว หมาจะไม่มีทางรู้เลย อึดใจเดียวเจ้ารีมก็วิ่งไล่รอยเดิมลงมาอีก แต่ไม่มีตัวฟานแล้ว หมาคงนึกว่าเก้งยังอยู่ข้างหน้า เพราะรอยที่เก้งวิ่งซ้ำรอยเดิมไว้ กลิ่นมันจะเข้มข้นมาก สำหรับหมา เก้งอาศัยการที่กระโดดได้ไกล พอทิ้งระยะห่างจากหมาได้ เก้งก็กระโดดออกจากทางวิ่ง ที่วิ่งทำรอยกลิ่นไว้2 รอบ หมาถ้าตามองไม่เห็นมันจะอาศัยการดมกลิ่นในการตามรอย หมาก็จะหลงกลิ่นอยู่ในวงที่มันวิ่งลวงไว้ อย่างเจ้ารีม ที่วิ่งตามรอยอยู่หลายรอบ ส่วนเก้งไปไกลแล้ว เชิงการหนีหมาของเก้งก็จะทำแบบนี้ล่ะครับ เคยเห็นทั้งกลางวันและกลางคืน มันจะใช้เชิงนี้แหละ ในการหนีหมาพราน คืนนั้นเจ้ารีมแอบตามคู่หูมาโดยที่เจ้าของไม่รู้ ถ้าเจ้ารีมไม่ไล่เสียก่อนผมอาจเจอเก้งตัวนี้ที่ต้นมะขามป้อมที่ตั้งใจจะเข้าไปส่องพอดี ขอขอบคุณ คุณอำนาจทองกาบ จากผลงานเขียนชุด ชีวิตป่า ตอนชั้นเชิงการหนี ที่อนุญาตให้นำเนื้อหามาเผยแพร่ค่ะ